เปิด ห้า นางเอกราชินีนักบู๊ช่องเจ็ด รับไม้ต่อราชินีนักบู๊แทนยุ้ยจิรนันท์ เปิด ห้า นางเอกช่องเจ็ด ใครเหมาะที่สุดเป็นดาวเด่นสมบทบาทละครบู๊ เรียกได้ว่ากระแสละครแอคชั่นยังเป็นเรื่องที่คนไทยติดตามเสมอ เพราะถือว่าเป็นอาหารทานประจำที่มาเมื่อไหร่ก็ติดตาม และหากจะพูดถึงนางเอกที่มีฝีมือการแสดงที่ยอดเยี่ยม จนหลายคนนั้นยกตำแหน่งราชินีนักบู๊ให้ คงจะไม่พ้นชื่อของยุ้ยจิรนันท์อย่างแน่นอน แต่ในปัจจุบันนั้นเจ้าตัวก็ได้หันไปทำงานเบื้องหลังอย่างเต็มที่ จนทำให้เกิดคำถามว่านางเอกคนใดเหมาะกับตำแหน่งนี้เช่นเดียวกับยุ้ยจิรนันท์ ซึ่งก็มีหลายชื่อที่คนพูดถึง หนึ่ง เซฟานี อวานิก นางเอกมากความสามารถเข้าสู่วงการบันเทิงจากการประกวด มิสทีนไทยแลนด์ ปี สองพันเก้า ที่พักผลงานละครตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ช่วงเวลาที่เซฟพักงานละครได้ทำอาชีพเสริมคือเป็นครูสอนปั่นจักรยานและเป็นเทรนเนอร์ฟิตเนส ปัจจุบันปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เซฟานี่ยังมีสัญญากับทางช่องเจ็ดอยู่ และช่องเจ็ดยังไม่เปิดละครเรื่องใหม่ให้กับเซฟานี่ เราติดตามชมผลงานเรื่องต่อไปของเซฟานี่ได้ทางช่องเจ็ด สอง เนยประภาดากลิ่นสุมาน นางเอกสาวสวยจากเวทีไทยซูเปอร์โมเดลคอนเทสต์ สองพันสิบห้า มีผลงานละครกับทางช่องมากมาย อาทิ ละอองดาว ในคืนหนาวแสงดาวยังอุ่น สองนารี ตะกรุดโทน ม่านบังใจ คนเหนือคน เสาห้า ที่ก่อนหน้านี้เข้าพิธีวิวาห์กับแฟนหนุ่มนักธุรกิจนอกวงการ ดอกเตอร์ภาสกร สกลสัตยาธร และได้ให้กำเนิดทายาทคนแรกไปแล้ว สาม แม็กกี้ อาภา ภาวิไล ขึ้นชื่อว่าเป็นนางเอกตัวท็อปที่ร่วมงานกับผู้จัดและผู้กำกับเติ้ลตะวันตารุจินดามาสามเรื่องรวด ตั้งแต่เจ้าบ่าวกลัวฝน แหวนปราบมาร สารวัตรแม่ลูกอ่อน ที่หลายๆคนเห็นตรงกันว่าเธอเล่นละครบู๊ได้สมบทบาท สี่ พลอย รันดภา รองอันดับหนึ่งมิสทีนไทยแลนด์ปี สองพันสิบ เรียกได้ว่าเป็นนางเอกสาวสวยมาดบู๊อีกหนึ่งคนของทางช่องเจ็ด ที่ช่วงหลังมานี้ได้รับบทสายบู๊มากมาย อาทิ สุภาพบุรุษบ้านทุ่ง แม่ดอกรักเร่ บัลลังก์หงส์ อินทรีแดง และอีกมากมาย ห้า ฮาน่า ลีวิส นางเอกสาวลูกครึ่งไทยอังกฤษ แถมพ่วงดีกรีมิสทีนไทยแลนด์ สองพันสิบ ที่หลายคนยกให้เป็นราชินีนักบู๊ไปแล้ว โดยส่วนใหญ่เธอมีผลงานละครบู๊เป็นหลัก อาทิ ทางเสือผ่าน พัชรมนตา กุหลาบเกาะเพชร กล้าผาเหล็ก และทุกอนูฤทัย